วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรต้นแบบ Smart Group Model โครงการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมดำเนินเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง โดยมีเป้าหมาย กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนคำประฝาโนนชัย ตำบลขมิ้น สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร จำนวน สิบห้า ราย เข้ารับการถ่ายทอดความรู้เรื่อง การบริหารจัดการกลุ่ม บริหารทุน และทรัพยากร การพัฒนาความรู้และความสามารถของสมาชิก กระบวนการพัฒนาสินค้าและบริการ สาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมทักษะด้านการผลิต และการอารักขาพืช ด้วยการฝึกปฏิบัติการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา การส่งเสริมทักษะด้านการแปรรูป และการถนอมอาหาร ให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรได้เรียนรู้ และฝึกปฏิบัติการทำกิมจิ การจัดกระบวนการเรียนรู้ในครั้งนี้ สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนคำประฝาโนนชัย ตำบลขมิ้น จำนวน สิบห้า ราย ได้รับความรู้ในการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่ม ให้มีความเข้มแข็ง เป็นต้นแบบของกลุ่มยุวเกษตรกร และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้